ชอบเลยวะ เฮ้ยมาทำอะไรอ่ะฝนตกนะ โอ้ มีให้แค่เท่านี้มีเพียงแค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใจเขา มีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อย ไม่มีเงินตรามงกุลชดาแหวนมือปลอม ไม่มีร้อนแกงแอร์เย็นอย่างใครเขามีไหมที่เอ็ด ก็ดังและคันเก่า ที่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซแต่จะเจอพี่ได้ ก็แค่บงหาย กำฉันที่ไม้แก่เท่าเป็นตายาย ในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นผู้ดีกลับสู่ทรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉันสู้งานกันทุกวัน
เฮ้ยเอาละวะ
เอ๊ะ ถึงไรยศถาศักดินาได้ถึงจนทั้งลางแก่ประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองห้ามมาได้มันก็สูญไปเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันไว้ บางคู่รักกันไว้แค่เอาบางคนรักกันหวังอ่างเป่าบางทีรักกันเพราะว่าล้อสวยบางคู่รักกันเพราะว่าตีมวยผู้หญิงบางคนรักผัวรวยกระเทยรักผู้ชายพอหัว
ว่าไง
คุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีละแต่ตัวกับหัวใจจะอยู่ไปจนวันตายอยู่กับฉันดีไหม แกเจ้าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นผู้ดีกลับสู่ทรณีฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกัน ถึงแม้ ไอ้บัลเลอร์ถึงไอ้จ่าจนไอ้ฮักแต่ไม่เล็บคนจดไหนมันหันฮักไอ้เตอไอ้มันเงียบการไอ้บอกเสาจานแบ่งลัวนึ่งเข้าถ้าไอ้รับดึกไอ้เจ้าลุกลุกเจ้าไอ้ลุกนึ่งเข้ากับหม้อเก้อมึงเก้อแต่น้อยสาวจีมีกู้แล้วกามาหาไอ้มาเดียวลี่ขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไรถึงมีแต่ตัวกับหัวใจที่อยู่ไปจนมันตายอยู่กับฉันนี่ไหมแกเจ้าเป็นตายายในบรรปลายฉันชายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุรี รำสู่ทอรักนี้ฟังร่างนี้ไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกันฟังร่างไปพร้อมกัน อ่ะ
สวัสดีก่อนแล้ว
ก่อนอื่นนะครับขอสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
งานเพลงนี้งานเพลงนี้ขอมาตั้งแต่
พวกเรา
ปีแล้วละ
ปีแล้วบ้า ออกมาเมื่อกี้เดือน
เอาละฮะ ได้2-3 เดือนแล้วโอ้
ชื่อเพลงอะไรตราบที่ดิน
ถ้าเป็นข้าภาษานี่นะสุดละ
แม่น
แต่เขามามีเวลานะครับ
แม่นแล้วครับนะ
ขอโทษตัวนะครับพอดีมือกีตาร์ก็ติดภารกิจ
แม่น
เล่าแล้วก็เมาครับ
ช่วงนี้นะครับกินเหล้าถ้าเรียนเหล้าเจือนะครับ ใจ
เออ
เขาถ้าวงเขามามี
เหรอ
วงเขาจะมีหมู่นี้เกี่ยวข้องเลย
แม่นแม่น
นิดเดียว
นะครับเนี่ย
วันนี้เราจะมีไอ้บักเก็ตตัวมีคนตายทิวลี่ครับ
นะฮะ
รอดูนะครับรอดู
เฮ้ยมันคืออย่างวะ
เดี๋ยวรอครับรอครับ
เราจัดการมันดีกว่า
ถอดหมวกถอดหมวกถอดหมวก
ฮะ เอาหาเตรียมจ้องเรียบร้อยอ่ะ
เคลียร์ก่อน
จะด้วย
มีคนตาห้ามคำตาเหรอห้ามเหรอ
รับไหมครับผมท้าคุณไปแล้วคุณจะถามว่าคุณรับไหมครับ
พอดี เพื่อนผมท้าไว้นะครับถ้าผมรับมือกีตาร์ผมเจอกันแน่ฮะมา เย้
นับเลยหนึ่ง
ผมมาใส่น้ำแข็งตัวอ่ะ โอ้
สอง
ไอ้
เจอแล้วหนึ่งสองครับ
เดี๋ยว เขา
ตาไข่
นี่เขาทำมาเพื่ออาเปียเนี่ย
ตาไข่
โอ้
ตาไข่
สองคนนี้นะครับเขาจะมาปักกันใหม่
ผมทำไปแล้วไง
แบบเป็นหยัง
โมค่ายโม
ทำต่อ
ตอบนะ
รอบหน้าอาจจะเป็นมือกีตาร์หรือว่าจะเป็นมือกลองนะครับเรามาปักกันใหม่นะครับสำหรับพวกเราสามหนุ่ม
ผม
โรมาจารย์ครับวันนี้ล่ำลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจอกันต่อไปใน YouTube
เยอะ